ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TheHOUSE นะครับ Halloween Special นะครับโทษโทษนะครับอ่านตกภาษาอังกฤษในการอ่านนะครับแต่แปลได้เรื่องนะครับ ผมนี่ดีใจเลยนะครับ TheHOUSE Halloween Special นะครับ เราจะมาเล่นกันเป็น part สุดท้ายของซีรีส์ TheHOUSE ของผมนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับคุณแพมนะครับ สวัสดีชาวโลกหน่อย
เจ้าเก่า
สวัสดีชาวโลกนะครับ
สวัสดี
<laughs> ชาวโลกเขาบอกว่า ฉันยังไม่เห็นหน้าของเจ้าเลยแบบนี้เนี่ยก็อย่าเห็นนะครับเขาเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ
เงี้ยว
เราอย่าสนใจเราสนใจที่ตัวเกมนะครับTheHOUSE 2 TheHOUSE อะไร Special นะครับ Special นะครับเยี่ยวๆเลยนะครับตัวท
อ่ะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เล่นไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดูเซิร์ฟก่อน
โอ้ยใจร้ายอ่ะผู้หญิงเขาจะกรี๊ดให้เราไหมเนี่ย part นี้นะครับเราลองติดตามกันดูนะครับ
ก็ part นี้มันหลอนปะล่ะ
กรี๊ดให้เราสักจิ๊ดหนึ่งก็ยังดีอ่ะ <laughs> อยู่ดีพ่อเดินมาตบกรี๊ดตำหาอะไร
โอ้ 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 on เกมไว้ แล้วก็ดู ฟักทอง เอามาใส่หน่อย <laughs> เดี๋ยวอะไรกับค่ะไม่คะกับเรานะ เดี๋ยวอะไรมาคะกับเรานะ หน้าใครอ่ะ
เหมือนประมาณว่าประมาณนะ
<coughs> อืม
31 October นะครับ2010นะครับ Halloween is
ตุลาตุลา
ตุลาโอ้ตบมือครับโอ้โหผมยังไม่รู้เลยว่าเดือนอะไร
อ่ะ จริงเหรอ
<laughs> มันตก Halloween is Holiday นะครับคือวันหยุดนะครับวันหยุด service in the University อะไร
เกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกม
Canada and the เพราะเหมือนประมาณว่าเกมเขาได้รับความนิยมในไปหลายๆประเทศมากอะไรแบบเนี้ย
อ่านซะนานเลย อยากรู้เมื่อไหร่จะผ่านครับ
ไม่รู้สิครับ มีอะไรให้กดตรงไหนบ้างอะ
Creeper ระเบิด ไม่ได้เสียงอะไรระเบิด ไม่มีแล้ว
มีแค่นี้อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้
เหมือนจะไม่มีห้องอะไรเลย น่ากลัวตรงไหนอยากรู้
มีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
สมายขับ My Heart History Google OS
นี่ไงมาแล้ว นี่ไงมาแล้วครับ อะไรเนี่ยทำไมเกมมันเป็นแบบนี้
เมื่อกี้แล้วรู้สึก
โอ้โห เกมมันเป็นอะไรของมันในวันนี้ ไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลย
อืม
แล้วมันก็ไม่มีอะไรให้กดอีกแล้วอ่ะ
ใครระเบิดวะ
อืม เออ
อืม มีเพื่อ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ขอสักครู่หนึ่งนะครับ
เออ
ผมอู้
ผมอู้ ใครยิง
อ้าวสแกนดิด มึงให้กูสแกนอะไรตอนนี้กูไม่มีโทรศัพท์
อะไร อ้าวโทรศัพท์ไปไหน <laughs>
แป๊บหนึ่งนะขอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องสักครู่ดีกว่าเรามากดเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ
ให้เหมียวอะไปเอา <laughs>
สแกนดิเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกัน
Our ปลื้ม Our Earth
โอเคครับผมว่ามันไม่ต้องสแกน QR code ก็ได้นะครับตอนนี้ เฮ้ย
อยากกินนม
กลับไปซะ
ไม่มีนมบนโต๊ะ
เอ้า มันจะมีต่ออีกเหรอ เจ้าเหมียวเจ้างอนข้าอยู่หรือเปล่าเจ้าตื่นมาเป็นเพื่อนเขาก่อนดี
หรือมันไม่เกลี้ยงหรอกผมร่วงอะ มันไม่ถึง
มาแล้วเด็ก
ไหนอะ
มีหัวเด็กมาซะงั้น ไฟดับอีกแล้ว
เรียกพี่นี่ว่ามากินอันนั้น แกงหน่อไม้แกง แกง
จบแล้วซะงั้น
จบแล้ว
ทำไมไม่มีได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดสักนิดหนึ่งเลยนะครับโปรเจกต์นี้
แต่เล็ก
เอ๊ะ <laughs>
นี่คือการกรี๊ดของเด็กผู้หญิงนะครับในสมัยนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
ไม่ใช่
ไหนกรี๊ดให้พ่อแม่เดินมาด่าดิ
อยู่ข้างๆเนี่ย อยู่ข้าง
โอ้โหอยู่ข้างๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอจบคลิปนี้นะครับกับโปรเจกต์นะครับ TheHOUSE นะครับโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่
ๆนี่ยังจะเรียกโปรเจกต์อีกเหรอ <laughs>
ก็ครบ3 part ไง3 part
อ่า โอเค
นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะสำหรับใครที่ติดตามรับชมมา3 part เต็มนะครับโดยไม่มีการเบื่อนะครับผมนี่แหละเบื่อ
<laughs>
โอเคก็ต้องขอบคุณมากนะสำหรับคนที่ติดตามชมโปรเจกต์ TheHOUSE นะครับกับทางของเรานะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้ากับ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 เจ้
บาย